สรุปคืออะไรคุณวิทย์คนรอเต็มเลยแล้วดูเธอสิเจ๊จะมาดักหน้าอยู่เนี่ย
ให้ดูในตู้ไงว่านี่คือตู้คีบทุเรียนเจ้าแรกในไทยที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเจ้าของงานบอกว่า MadamPam คะเข้าไปอยู่ข้างในได้ไหมคะนอนกลิ้งอยู่ในดงหนามค่ะ
<laughs> นี่จะมางานฟาร์มเอ็กโปหรือว่ามางานแต่งจ๊ะ
แล้วทำไมอ่ะเป็นดาราสาวสวยทุกวันเพราะทุกวันคือวัน final วันนี้เรามาอยู่กับควายเผือกนะคะเห็นไหมควายเผือกล่องหนค่ะน้องมีแต่โครง <laughs> ไปเราไปดูกันว่าวันนี้ที่นี่มีอะไรบ้างไปค่ะมาถึงก็แดกเลยนะมึงหิวอดอยากมาจากไหนข้าวบ้านที่ไปกินไปเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยให้อิ่มเลยเหรอ
ก็ดูดิไอติมถ้วยเท่านี้เลยใหญ่จะตายคุ้มจะตาย
ดูซิมันจะตรงปกไหมเดี๋ยวไปสั่งซื้อเลยค่ะขอไอติมค่ะถ้วยหนึ่งค่ะเล็กกว่าโฆษณานะคะ
ไหน
<laughs> ไซส์เล็กกว่าโฆษณานะคะ
ไหนบอกมาเดินเที่ยวเฉยๆนี่แอบมารับงานโฆษณาอีกแล้วใช่ไหม
แรกไอติมถ้วยหนึ่งเนี่ยนะคุ้มไหมล่ะมึงชีวิตเนี้ย ถามหน่อยเมื่อไหร่กูจะได้ผ่อนรถผ่อนบ้านเหมือนชาวบ้านเขาบ้าง
ใครเป็นคนขอให้แลก
นั่น <laughs> ภาพนี้ใช้สำหรับการโฆษณาเท่านั้นนะคะไซส์จริงคือขนาดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ thank you เขาบอกว่าตู้คีบทุเรียนยักษ์ที่เห็นนี่เป็นทุเรียนดิบหมดเลยนะคะยังไม่ทันสุกค่ะต้องเอาไปไว้อีกประมาณสักสองสัปดาห์ถึงจะกินได้นะคะเดี๋ยวล่วงลงมาแล้วแตกแล้วเหม็นทั้งตู้ค่ะมึงจะไปกวนสมาธิอะไรเขาเขาก็อุตส่าห์ตั้งใจอยู่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพานกูอีก
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ่ายตังรอบละพันห้าหรอ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
MadamPam ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะหมดไปกี่บาทแล้วคะกว่าจะได้ทุเรียนลูกหนึ่ง
โอ้สี่คนก็เท่าไหร่แล้วทำบุญค่ะทำบุญ
อ่าทำบุญนะคะ
ทำบุญ ซื้อคูปองหนึ่งร้อยบาทอะค่ะ เพื่อมาเล่นเกมนี้
ค่ะ อ่า
ส่วนเงินหนึ่งร้อยบาทก็คือไปทำบุญน้ำท่วมอะค่ะ
ค่ะอุ้ยคุณดีนะใจบุญนะคะไม่ใช่ใจหมามันMadamPam
เดี๋ยว MadamPam ต้องลองบ้างนะคะ
เออ ต้องลองค่ะถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วทุเรียนไม่หวานไม่อร่อยจะกลับมาด่าไหมคะ
ไม่ด่าไม่ด่า
ไม่ด่าเพราะถือว่าทำบุญ
ทำบุญค่ะ
อ่าได้จับต้องก่อนสบายใจอันนี้คือความรักจากเพื่อนถึงเพื่อนบอกว่าเอามาให้มาดามนะคะแต่เอาหนามเนี่ยฟาดหน้าMadamPam <laughs> อันนี้รักเพื่อนแน่เหรอ
รักค่ะโอ้โอ้โอ้
รักนะคะให้เพื่อนถือเออ
my god ค่ะ
ค่ะ
มันทุเรียนยังไม่สุกโยนมาแล้วมันจะเละ
อ่า
ต้นทุเรียนที่เอามาเนี่ยเป็นต้นทุเรียนห้าสิบปี
ห้าสิบปี
ต้นอายุห้าสิบปีครับคุณภาพจะดีมากสุด
ค่ะ
รับตังค์มาโปรโมทอีกแล้วใช่ไหมแล้วไม่บอกผัว
อาจารย์พ่อ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆพี่ก็เดินมาแล้วบอกขอออกนะครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะ
ได้จริงอ่ะแต่ไม่คุ้มนะคะคีบลูกสเล็กใช่ <laughs> คราวนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวไปคีบทุเรียนกันนะคะให้คุณวิทย์เขาคีบนะคะเพราะคนชวนคือมึงค่ะคุณวิทย์
จ้า
หยุดหาทำให้กูแล้วกูเหนื่อยและรายได้เนี่ยของการคีบตุ๊กตานะคะเอ้ยไม่ใช่คีบทุเรียนเนี่ยก็จะเข้านี่ค่ะน้ำท่วมเชียงรายค่ะไปทำบุญได้บุญด้วยนะ
เนี่ยจ๋าถ้าเกิดสมมุติฉันจับทุเรียนลูกนี้ได้แล้วแล้วก็ฉันจะให้เธอปอกทุเรียนเป็นการชดใช้กรรม
ว้า ทุเรียนอยู่ไหนได้ลูกใหญ่ด่ากูดีนักด่ากูดีนักบอกว่าซื้อลูกละพันแปดแพงคราวนี้ได้ลูกละร้อยแล้วค่ะ
อ้าว เล่นเล่นเล่นมัวๆได้ได้ด้วยเหรอ
เอาได้ก็ดีสิคุ้มแล้วลูกละร้อย
เออ
ซื้อลูกละพันแปดจบแล้วค่ะอ่าได้แล้วจ้าหนึ่งลูกว้าย สวยน่าทานมาก
พี่เขาไม่ปอกให้เหรอ
ยังไม่สุกค่ะอีกสองวันถึงจะแดกได้ค่ะมึงจะกินทุเรียนทอดหรือไงเอาเอาลูกนี้แล้วกันนะ
เออ โอ้ยไม่ต้องเลงหรอกยังไงฝีมือก็ไม่เท่าผัว
ค่ะ ยาค่ะแฮชแท็กได้ไหมอ่ะ โอ้ยพี่ก็บอกว่าได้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 จะได้ไหมจะได้ไหม นิดเดียวเปิ้ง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 ได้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 อ้าวอ้าว
ทำไมไม่เห็นเก่งเหมือนด่าผัวเลย โอ้ย
เริ่มเลยเอาเลยอ้าวแก้ให้ได้
อ่ะ รอแป๊บ
ถ้าไม่ได้นะกูจะไปซื้อโลละพันแปดเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ได้ฉลาดกว่ากูเลยได้ครั้งแรกแค่นั้นแหละไม่ได้เราเลิกกัน
โอ้ยจะขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
เออได้ครับว้าย เนี่ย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 ไม่ต้องเลิกแล้วได้สองลูกคุ้มแล้ว สองลูกสองร้อย ต้องฉีกโชว์แล้วค่ะ ว้ายลูกที่สองมาแล้ว
โอ้ยเคลี้ยงขนาดนี้ไม่เละหมดเหรอ
ผัวจะเก่งมากเละก็ไม่เป็นไร
มีรางวัลให้ไหมจ๊ะหยิบได้ทั้งสองลูก
เดี๋ยวจัดการให้
<laughs> โอ้
เอ อ happy
ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะและแล้วผัวดิฉันก็ทำภารกิจสำเร็จวันนี้คุ้มและจ่ายไปห้าร้อยได้ทุเรียนสองลูก
แล้วปกติสองลูกนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ต่ำกว่าสองพัน
โอ้
เอ๊จัดไป
อ่า
อ่าได้แล้วสองลูก
ถือจนถึงสวนสยามเลยนะจ๊ะ
กล้ามออกกูขึ้นใหญ่กว่านี้อีกเหรอ ฉันว่าฉันไม่คีบแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าของทุเรียนบอกว่าไปเอาทุเรียนที่บูธได้เลย
อยากได้สักไร่หนึ่งอ่ะได้ไหมจ๊ะ
เออมึงไปตกลงกับเขาเองนะคะ
<laughs> เมียจ๋าเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยอ่ะ
ยังนึกอยู่ในใจนะไปชิมของเขาแต่ไม่ซื้อนะมึงเอาสองขวดนะคะเพราะว่าไม่รู้ค่ะอันไหนคือซอสมะม่วงค่ะซื้อไปแล้วนะคะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ทำมาจากน้ำมะม่วงนะคะเป็นเนื้อมะม่วงสกัดมานะคะมีความเปรี้ยวความหวาน
เอาสองขวด รู้ได้ไงว่าเปรี้ยวหวานกินแล้วหรือไง
เขาบอกมาอย่างนั้นพอใจยัง
แม่มาขอถ่ายรูปกับเมียผมแม่รู้จักเมียผมไหมครับ
รู้จักค่ะมา
ค่ะ
เมียผมชื่อ
มาดามค่ะ
มาดามอะไรครับ
MadamPam จบนะคะเรียกกูมาดามกูก็พอใจอย่าให้มันยาวมากกว่านี้นักแม่บอกหนักค่ะถือของไว้เยอะเมื่อกี้เราไปกินไอติมนมจิรดาแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่
ตอนนี้ค่ะเจ้าของบูธนมควายเผือกค่ะ
เออ
มาใหม่เราต้องไปดูกันนะคะว่ากินนมควายเผือกแล้วจะรู้สึกยังไงไปค่ะ
เออ เชิญมาแล้วไหนทีมงานหายไปไหนหมด
เอาที่สบายใจ
<laughs>
นี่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 การันตีสำเพ็งไม่มีแน่เพราะก๊อปยังไม่ทันรอก่อน <laughs> รอควายเผือกก่อนโอ้โห
โอ้โห
นมควายเผือกน้ำนมก็จะเป็นสีขาวนะคะ
อ่า
อร่อยไม่ต่างอะไรกับบูธที่แล้วเลย
<laughs> ไปขอบคุณทีมงานหรือยังอ่ะเธอเข้าไป
ขอบคุณทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่าตัวก็ไม่จ่าย
<laughs>
พี่เขาเห็นว่าทุกคลิปเลยค่ะ MadamPam นะคะหัวแม่ตีนแล้วก็ตาตุ่มด้านมากรวมถึงหัวเข่าพี่เขาบอกว่าให้เลยหนึ่งกล่องกูถามย้ำด้วยนะว่าหนึ่งกล่องแน่เหรอคะ ใช่ค่ะ
ไหนพี่คนไหน
นี่ค่ะ เจ้าของแบรนด์เหรอคะพี่
ใช่ค่ะ ใช่
ค่าตัวกูแลกกับที่ขัดตีนแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันทำยังไง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูอ่านได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> จบปัญหา MadamPam ชอบไปทำงานสายเดี๋ยวฉันซื้อให้แล้วเธอก็ขี่โดรนไปทำงานเลยจ้า
ขึ้นคล่อมมันเหรอ
ใช่
เขาบอกว่ารับได้แค่น้ำหนักสิบกว่าโลแล้วกูปาเข้าไปคนเดียวร้อยโลแล้วอะ
หมดปัญหา MadamPam ชอบเหงื่อออกเพราะความร้อนตลอดไปด้วยพัดลมเท่าคน
บูธนี้เนี่ยบอกตรงๆไม่ได้อะไรจริงๆแล้วกูได้นั่งถึงชั่วโมงปะล่ะ
ได้นั่งไง
จะยืดตัวดัดตัวดีมากเลยนะ
โอ้โหแล้วดัดนิสัยด้วยหรือเปล่าคะ <laughs> ปิดนิดหนึ่งนะคะ
<laughs>
อันนี้กอบกลิ่นด้วยไหมคะ จะซื้อไปไม่ได้ซื้อละแมวเยอะจบเออมันจะเริ่มกี่โมงคะเนี่ย
อ๋อ <laughs>
ตอนนี้มาหลังแล้วมาหลังละสองแสนห้า
ใช่
อนาคตข้างหน้าค่อยเจอกัน
<laughs>
อ่าสบายอยู่สักพักหนึ่งกลนแล้วค่ะอยู่ตรงนี้นะคะกลนเลยค่ะ
ถ้ามีตังค์ซื้อไหมจ๊ะ
ไม่ซื้อ
<laughs>
เพราะว่าแมวยังไงก็ข่วนถ้ามันเยี่ยวใส่นี่คือหมดเลยนะ
เออ
จบค่ะ
ในที่สุดผมก็เจอแล้วครับสิ่งมีชีวิตที่หัวทุยกว่าเมียโอ้สวย
พอใจยัง
พอใจ
ให้กูบุกป่าฝ่าดงเก่งนะใส่ส้นสูงเข้าไปเดินในพงหญ้า
อ้าวก็เธอบอกชอบเล่นลาบูบูไม่ใช่เหรอ
ลาบูบูนี่นะคะหลักฐานอยู่ที่ฟันค่ะพาน้องไปดัดฟันด้วย
ยาคนสวย
อ๋อคนสวยใช่ไหมคะแม่ขอบคุณค่ะ
แม่ชมเมียผมเหรอครับผมนึกว่าแม่ชมตัวนู้น
ไม่
ชมเมียสิเมียเธอสวยอ่ะ
แม่เขาชมฉันไม่ได้ชมด้วงสาคูค่ะ
<laughs> เล่นสิ
ถ้าขวิดกูขึ้นมากูจะทำยังไง
ไม่ขวิดหรอกน้องชื่อลาบูบูเธอชอบเล่นลาบูบูไม่ใช่เหรอ
มึงก็เข้าไปเล่นเองสิคะน่ะแค่ฟันเนี่ยเฉาะกลางหน้าผากกูก็ซิลิโคนหายไปแล้วค่ะป๊อปคนขาวกว่า
<laughs>
MadamPam แล้วนะคะเนี่ยขาวอมชมพู สวยนะตาฟ้าหรือเปล่าลูกขนตาหวานใช่ไหมเออตาหวาน
เออ
ขนตาสามมิติฟุ้งฟิงด่ากูว่าแต่งตัวเยอะแล้วมึงดูเนี่ยเยอะกว่ากูอีก ไม่ใช่มีคนเดียวตรงนี้ก็มีเยอะกว่ากูอีกแล้วถามหน่อยแล้วกูแต่งหน้าแต่งตัวมาขนาดนี้คือพอดีเนี่ยทำผมทรง MadamPam หมดเลยเนี่ยมึงดูนี่เออ ตรงไหนไม่สวยจึง MadamPam เป็นไอดอลค่ะนู่นยืนตรงนู้นอีกคนนึงอ่า ดูเยอะพอๆกันแหละเห็นปะ
พริตตี้ตัวเล็กกว่าเมียผมหมดเลย
มึงจะเอายังไง
ฉันชอบผู้หญิงตัวใหญ่จ้า
เออแค่นั้นแหละจบ <laughs> เป็นคู่เลสเบี้ยนนะคะ
ผู้ชาย
ก็เจ้าของก็บอกว่าอยู่กลางวันดูดนมกันเอง <laughs> เออว่าไงลูกเออเออสวยน่ารักลูกน่ารัก